สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เรามาพบกับเคสและก็พัดลม ซี พี ยู ที่เป็นนวัตกรรมจากทาง Tsunami นะครับ นี่เลย ดี เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ด EZOC นะครับ แล้วก็นี่พัดลม ซี พี ยู THQ พัน ออปชั่นจะเป็นยังไง แล้วเป็นนวัตกรรมอย่างไร ไปชมกันเลย ที่บอกว่าเป็นนวัตกรรมของทาง Tsunami ก็คือระบบ ดี เอ็ม เอส นั่นเองครับ ระบบ ดี เอ็ม เอส เนี่ยนึกง่ายๆก็คือเป็นระบบ system ที่ทาง Tsunami เชื่อมต่อกับเมนบอร์ดเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ เช่นหลักๆเลยเรื่องของการ Overclock ซี พี ยู นั่นเองครับ โดยตัวเคสเนี่ยจะมีปุ่ม Overclock นะครับ เพียงแค่คลิกเดียวจะเพิ่มประสิทธิภาพ ซี พี ยู ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัว ซี พี ยู นะครับด้วยว่ารองรับหรือเปล่า นอกจากนั้นก็จะมีตัวพัดลม ซี พี ยู ที่ช่วยในการผลักดันประสิทธิภาพให้สูงมากขึ้น อีกทั้งยังมีซอฟต์แวร์ที่คอยควบคุมตัวพัดลม ซี พี ยู เช็คสถานะตัวเครื่องได้ด้วยครับผม เริ่มด้วยพัดลม ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เลยครับ Tsunami Superstorm THQ หนึ่งพัน นะครับ รองรับระบบ ดี เอ็ม เอส จุดเด่นของตัวนี้ก็คือรองรับตัว ซี พี ยู ที่ ที ดี พี ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รหัส K รหัส X ของทาง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี สามารถติดตั้งได้ มีพัดลมไฟ RGB นะครับ โดยพัดลมเนี่ยจะหันเข้าด้านเมนบอร์ดทำให้ช่วยระบายความร้อนตัว แรม แล้วก็ตัว ไอ ซี ต่างๆ รอบตัว ซี พี ยู ด้วยนะมีไฟ RGB นะครับ รองรับทั้ง Intel แล้วก็ เอ เอ็ม ดี ด้วยนะครับ ก็คือสามารถติดตั้งได้โดยขาซ็อกเก็ตเนี่ยสามารถติดตั้งได้หมดไม่ต้องห่วงครับ ซื้อไปใช้งานได้แน่นอน แล้วก็จะมีออปชันต่างๆนะครับ เป็นภาษาไทยระบุข้างกล่องด้วย ก็อันนี้จะเป็น THQ พัน นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเคสกันเลย มาถึงตัวเคสนะครับ ดี เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ด EZOC นะครับ เคสขนาดมาตรฐานนะครับ แต่ออปชันเด่นของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ฝาข้างด้านข้างนะครับ ที่เป็นแบบฝาใสนะเป็นกระจก tempered glass นะครับ เหมือนเดิมเป็นเอกลักษณ์ของทาง Tsunami นะครับ แล้วก็ยังมีพัดลมไฟ RGB ที่ติดตั้งมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ หลังข้างล่างข้างหน้า สาม ตัวนะอันนี้ก็จะเป็นด้านข้าง จะเห็นข้างในเป็นตัว THQ หนึ่งพัน พัดลม ซี พี ยู ด้วยนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะแกะให้ชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอันนี้ก็จะด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นกล่องที่เป็นส่วนของ power supply แล้วก็ตัว hard disk นะครับ แต่อันนี้จะแยกกันขนาดไม่ใหญ่มาก ด้านหน้านะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือนอกจากตัวฝาด้านหน้าที่เป็นใสนะครับ ยังมีพัดลมไฟ RGB สาม ตัวนะครับ ติดตั้งมาให้เลยเพื่อดูดอากาศเย็นจากด้านหน้าเข้าไประบายความร้อนข้างในเครื่องนะครับ มีเส้นไฟ RGB ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ขอตะแคงด้านบนเลยนะจะได้สะดวกขึ้นนะเริ่มด้วยปุ่ม power นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีไฟด้วย พอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ หูฟัง ไมค์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ปุ่มตัว ดี เอ็ม เอส นะหลายคนสงสัย ดี เอ็ม เอส คืออะไรนะครับ ปุ่ม ดี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ เพียงแค่เรากดตัวเครื่องตัวซอฟต์แวร์ก็จะ Overclock ซี พี ยู ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นนะสุดท้ายก็ปุ่ม Reset นั่นเองอ่ะด้านบนเหมือนเดิมสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มนะครับ ได้อีก สอง ตัวขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรก็จะมีฝาปิดเป็นแม่เหล็กนะครับ ปิดได้สะดวก จะติดตั้งพัดลมก็ได้หรือติดตั้งหม้อน้ำก็ได้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาครับไม่มีอะไร มาต่อด้านหลังนะครับ ด้านหลัง power supply จะย้ายอยู่อยู่ตรงด้านล่างนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นช่อง พี ซี ไอ สำหรับติดตั้งการ์ดจอ ติดตั้งการ์ดต่างๆนะครับจำนวน เจ็ด สล็อต ไอ โอ panel แล้วก็พัดลมด้านหลังนะครับขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรซึ่งติดตั้งพัดลมมาให้แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับดูดอากาศจากภายในออกมานั่นเอง โอเค เดี๋ยวภายในเป็นไงมั่งไปชมกันครับ มาต่อภายในตัว Case DMS ศูนย์เจ็ด นะครับ โดยไฮไลท์หลักๆนะครับ ในตัว Case ผมจะโฟกัสที่ตัวพัดลม ซี พี ยู THQ หนึ่งพัน นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยจะมีไฟ RGB รอบ แล้วก็ตัวขนาดพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจะเป่าลงเมนบอร์ด ข้อดีของมันนะครับ นอกจากช่วยระบายความร้อนตัว ซี พี ยู แล้ว ยังช่วยระบายความร้อนอุปกรณ์แรม ภาคจ่ายไฟรวมถึงด้านหลังการ์ดจอด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นที่เป็นพัดลมเป่าเข้าเมนบอร์ดนะสวยงามแล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนได้อย่างดีด้วยนะนอกจากนั้นนะครับในส่วนของพัดลมไฟ RGB นะครับก็จะมีตัวแถมมาให้แล้วตัวนี้นะครับด้านหลัง หนึ่ง แล้วก็ด้านหน้า สาม เป็นแบบไฟ RGB ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ผ่านซอฟต์แวร์ของตัว Tsunami นั่นเองนะครับตัวเมนบอร์ดสามารถติดตั้งไซส์ใหญ่ได้นะครับอันนี้ผมตัว Full ATX นะครับก็สามารถติดตั้งได้ไม่ติดขัดอะไร แล้วก็ด้านหลังการ์ดจอก็ยังมีพื้นที่เหลือ ในการติดตั้งการ์ดจอขนาดยาว รวมถึงการจัดสายไฟนะครับก็สามารถทำได้สะดวกเพราะว่ามีช่องร้อยสายไฟทั้งด้านบนนะครับด้านข้างแล้วก็ด้านล่างด้วย ก็สะดวกมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการจัดแต่งสายเพิ่มความสวยงามนั่นเอง ด้านล่างนะครับจะมีช่องระบายความร้อนนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้อีกสองตัวนะครับก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ต้องการแบบระบายความร้อนผลักลมขึ้นมาจากด้านล่างนั่นเองนะโอเค อันนี้ก็เป็นฝั่งนี้นะครับมาดูด้านหลังการหัวใจสำคัญของ DMS Series จากทาง Tsunami ก็คือกล่องตัวนี้ครับ กล่องตัวนี้นอกจากตัวต่อพัดลม ทั้งตัวพัดลม ซี พี ยู นะครับพัดลม Case ต่างๆนะครับไฟ RGB ก็ยังสามารถต่อจากตัวกล่องเนี่ยเข้าเมนบอร์ดด้วยผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ข้อดีของมันนะครับก็คือสามารถควบคุมไฟ RGB สามารถควบคุมความร้อนหรือกระทั่งดูอุณหภูมิของตัว Case ได้ผ่านซอฟต์แวร์นะครับผ่านกล่องนี้เลยนะครับเอาง่ายเราต่อพัดลมทุกตัวนะครับต่อสายไฟ RGB เข้ากล่องนี้ก็สามารถควบคุมไฟทั้งหมดได้จะต่างจากรุ่นก่อนๆที่ต้องใช้รีโมทควบคุมเปลี่ยนไม่สามารถปรับตั้งค่าได้เองได้อย่างสะดวกนัก แต่ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าได้เองด้วยอ่านอกจากนั้นด้านหลังนะครับก็เหมือนเดิมครับด้านหลังเมนบอร์ดจะมีช่องสำหรับติดตั้งตัวขาล็อก ซี พี ยู ได้นะครับไม่ต้องถอดเมนบอร์ดนะครับตรงนี้ด้านหลังเมนบอร์ดสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับจะเป็นฮาร์ดดิสก์ notebook หรือเป็น solid state drive แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ตัวอย่างไขน็อตตัวเดียวก็สามารถติดตั้งได้เลยสะดวกขึ้น หรือไม่พอนะครับสามารถติดตั้ง สองจุดห้า นิ้วได้อีก สอง ตัวตรงนี้นะครับนอกจากนั้นด้านล่างนะยังสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า นิ้ว คือฮาร์ดดิสก์ใหญ่ๆสำหรับ PC ได้อีก สอง ลูกตรงนี้นะครับผม ส่วนถัดไปก็เป็น power supply นะครับ ตัวนี้จะติดตั้ง power supply ขนาดมาตรฐานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์กันครับว่าซอฟต์แวร์ตัว DMS เนี่ยมันเด็ดขนาดไหนกัน ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากลงเนี่ยจะมี สอง ส่วนก็คือตัว EasyOC แล้วก็ Tsunami EasyOC นะครับ โดย EasyOC ตัวแรกก็คือจะเป็นตัว widget ตัวนี้นะครับสำหรับการ Overclock โดยการกดตัวนี้ก็จะแสดง clock ตัว ซี พี ยู โดยอัตโนมัตินะครับ ซี พี ยู ที่ผมใช้จะเป็นตัว เก้าหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ความเร็ว ซี พี ยู ตอนนี้ก็จะวิ่งคือ basic เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ สามจุดเจ็ด แล้วก็ Turbo Boost ถึงสูงสุดถึง สี่จุดหก กิกนะครับ ก็หลังจากกดปุ่มแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นความเร็วโดยอัตโนมัติตรงนี้ก็คือจะเป็น widget นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์สำหรับ Overclock โดยเฉพาะ อีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นซอฟต์แวร์ของระบบ ดี เอ็ม เอส นะครับ จุดเด่นหลักๆนะครับจะแบ่งเป็น สี่ เมนูด้วยกันก็คือ System Status นะครับความร้อนของตัว ซี พี ยู นะการ์ดจอนะครับอันนี้ไม่ขึ้น แล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับ โดยตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะลิงก์กับตัวพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ซึ่งถ้าเราต่อปุ๊บเนี่ยก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบครันนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูแรก ต่อมาเป็น Lighting Control นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมไฟ RGB ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของพัดลม ซี พี ยู พัดลมเคส แล้วก็ไฟ RGB ที่เชื่อมต่อไว้นะครับ สามารถเลือกเยอะมากครับ หลากหลายโหมด ผมเป็น Rainbow แล้วกัน อ่า เมื่อเราปรับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีพัดลมนะครับ เป็นสี Rainbow นะครับ นอกจากนั้นก็มี Music Sync นะครับ ก็คือให้มัน sync ตาม Music ได้ด้วยนะถ้าเราเปิดเพลงอยู่ อ่า หรือปรับ speed นะครับ ให้มันกระพริบเร็วขึ้นก็ได้หรือว่าช้าลง หรือว่าถ้าเป็น Static นะครับ ก็ติดสีเดียวเราก็เลือกได้นะครับ เป็นสีสีขาวชมพูแดงนะครับ อันนี้คือจะสามารถปรับได้ละเอียดนะครับ กว่ารุ่นก่อนๆเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าเยอะมากนะตัวนี้ Lighting Control นะครับ ต่อมาเป็น Fan Control อันนี้จะเชื่อมต่อกับตัวพัดลมเคส แล้วก็พัดลม ซี พี ยู ทั้งหมดที่ต่ออยู่กับตัวกล่อง ดี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็บวกพัดลม ซี พี ยู อีก หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นทั้งหมดเป็น ห้า ตัว สามารถต่อได้สูงสุดถึง แปด ตัวด้วยกัน โดยสามารถปรับความเร็วรอบพัดลมได้ด้วย สามารถตั้งแต่ low นะครับ อันนี้ normal ก็ high อันนี้เดี๋ยวซอฟต์แวร์จะปรับนะครับ หรือว่า mute ก็ได้นะครับก็สะดวกขึ้นนะครับสำหรับใครต้องการผมแนะนำว่าถ้าอยากเย็นๆก็ high ไปเลย สุดท้ายนะครับก็คือ Q Smart จะเป็นการเปลี่ยนสีพัดลมนะครับตามอุณหภูมิของตัวเครื่อง โดยถ้าเป็น ศูนย์ถึงหกสิบ องศานะครับ normal แล้วก็ หกสิบถึงเก้าสิบ อันนี้ over แล้ว ถ้า เก้าสิบถึงร้อยเนี่ย high นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นเขียวเหลืองแดงนะครับ ตามสถานะลองเปิดดูเดี๋ยวตัวอ่าตอนนี้ก็จะเป็นสีเขียวแอบเห็นไหมล่ะครับ อาจจะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็ตามอุณหภูมิเครื่องนะ เพราะอันนี้ห้องค่อนข้างเย็น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าร้อนขึ้นก็จะเป็นสีเหลือง สีแดงตามลำดับเพื่อโชว์ว่าเครื่องเนี่ยร้อนเกินไปหรือเปล่า จะปิดก็ได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะขี้เกียจมานั่งเปิดโปรแกรมดูว่าเครื่องอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว เราก็สามารถตั้ง Q Smart ให้ตัวพัดลม ซี พี ยู พัดลมเคสเนี่ยโชว์เป็นสีตามอุณหภูมิที่เกิดขึ้นจริงได้ครับ สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับตัวเคส ดี เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ด แล้วก็พัดลม ซี พี ยู THQ หนึ่งพัน นะครับเหมาะกับสายที่ต้องการปรับแต่งนะครับทั้งตัวพัดลม ซี พี ยู แล้วก็ฟังก์ชันการ Overclock ด้วยนะครับเพราะว่ารองรับการ Overclock ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ใดๆนะครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถรองรับการ Overclock ได้ นอกจากนั้นกล่องควบคุมนะครับยังออกแบบให้สามารถเช็คสถานะเครื่อง ปรับพัดลม ซี พี ยู เปลี่ยนไฟ RGB ได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็น ดี เอส Series เนี่ยจะมีอีกหลาย ๆ อุปกรณ์นะครับสามารถซื้อแล้วมาติดตั้งได้เลยผ่านกล่องควบคุมกล่องเดียวนะครับจัดการได้ทุกอย่างเลยอ่าราคานะครับสำหรับ ดี เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนพัดลม ซี พี ยู THQ หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับราคาอยู่เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มมาก ๆ นะครับซื้อคู่ไปใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ LAZADA Shopee แล้วก็ JD Central เช่นเดิมนะครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ